ธรรมสวัสดี วันพฤหัสบดี ที่ 19 สิงหาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำ เดือน 9 ปีฉลู วันนี้อาตมา ได้ไปรับบิณฑบาต กับญาติโยม ที่อยู่ในตำบลบางปา และตำบลบางพลีอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ อาตมา ได้ปฏิบัติธรรม และ สนทนาธรรมกับญาติโยม ที่มาทำบุญกับอาตมา ในวันนี้ และขอแจ้งให้ญาติโยมได้ทราบว่าวันนี้ อาตมา จะไปฉีดวัคซีน ซิโน Astra Zenega เข็มที่2 ณ วัดบางพลี กลาง อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งอาตมาได้ฉีดเข็มแรก ไปเมื่อ เดือนมิถุนายน 2564 และ วันนี้ก็จะเป็นวันที่หมอนัดให้ไปฉีดเข็มที่2 Astra Zenega ที่วัดบางพลีกลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ขอความสุขสวัสดีจงมีกับญาติโยมทุกๆท่าน อันนี้เป็น นิทานในกุฏิของอาตมาที่วัดราชบูรณะ บางปาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ให้ญาติโยมได้เห็นก่อนที่จะออกเดินทางไปฉีดวัคซีน อันนี้เป็น กุฏิของอาตมา อันนี้เป็นภายในกุฏิของอาตมา ซึ่งทุกปีอาตมาจะไปจำพรรษาที่ ต่างจังหวัด ตามภูเขาตามถ้ำตามป่า แต่ปีนี้เนื่องจากมี วิกฤต โรคแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโควิด 19 อาตมาจึงงดไปจำพรรษาณที่ต่างจังหวัด และได้จำพรรษาที่วัดราชบูรณะบางปา อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ อันนี้เป็นกุฏิที่อาตมาจำพรรษาอยู่ สิ่งของที่เอามา ทำการ ติดตั้งณที่นี้อาตมาได้สะสมมาตั้งแต่บวชมาตั้งแต่ปี 2549 เดี๋ยวจะได้ไปดูภายนอก นี่เป็นภายนอกของกุฏิอาตมา ที่ ทำให้ลักษณะเหมือนอยู่ป่าเพราะอาตมาชอบเป็นคนนิสัยชอบอยู่ป่า ก็เลยทำ ภายนอกนี้เอาต้นไม้มาปลูก ทำให้ดูบรรยากาศเหมือนเราอยู่ภายใน ป่าเขาลำเนาไพร อยากให้ญาติโยมได้เห็น และสัมผัส สถานที่ปฏิบัติธรรมของอาตมาซึ่งอยู่ที่วัดราชบูรณะบางปลา ขอความสงบสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านเดี๋ยวอาตมาจะเดินทางไปฉีดวัคซีน โควิด -19 ในวันนี้แล้ว นี่เป็นกุฏิ ที่อาตมาเป็นคนชอบอยู่ป่า อยู่ถ้ำ ตามผาตามเขาตามถ้ำและจำพรรษาตามวัด ในต่างจังหวัดเช่นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายแต่ปีนี้ ติด โรคระบาดโควิด -19 จึงจำเป็นที่ต้องจำพรรษาณ จังหวัดสมุทรปราการเพื่อให้ใกล้กับญาติโยมและญาติและก็พี่น้องของอาตมาเผื่อมีฉุกเฉินอะไรก็เข้าโรงพยาบาล ได้ใกล้ แต่ปีต่อไปเมื่อ โควิด -19 ทุเลาลงหรือหายไปก็จะไปจำพรรษาที่ต่างจังหวัดในโอกาสต่อไป ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ชม คลิปสั้นๆของอาตมาที่จะเดินทางไปฉีดวัคซีนเข็มที่2ขออนุโมทนาทุกท่าน มาณโอกาสนี้ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์สิ่งใดที่เป็นคุณสิ่งใดที่เป็นคุณขอให้จงมีแก่ญาติโยมทุกท่าน ทุกๆเมื่อด้วยเทอญ อนุโมทนาสาธุขอความคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ญาติโยม จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ในสิ่งที่คิดหวังทุกประการเทอญ สาธุสาธุอนุโมทนา